นี่ครับนวัตกรรมครับ พัดลมแอร์ครับ ลองทำตามที่ พระบอกมาครับ เข้าไปเจอใน YouTube ปรากฏว่า โอ้โหแม่งเย็น ถูกใจ เย็นมาก เย็นครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เย็น โคตรเย็นเลยอ่ะ ไม่ต้องซื้อแอร์แล้ว โอ้โหเย็น เย็นสุดๆ หลักการไม่มีอะไรเลย ง่ายโคตรๆดู พัดลมหนึ่งตัวครับ นี่พัดลมตัวเดียว เจาะ เจาะครับอย่าทิ้งนะ เก็บฝามันไว้ ไว้ปิดเวลาไม่ใช้ครับนี่ ปิดสนิท เจาะรู เอาไอ้ขอบพัดลมเป็นหลังแล้ววางพาดวาดแล้วเจาะ จากนั้นก็น้ำแข็งมือครับสองก้อนสิบสี่บาท ก้อนละเจ็ดอ่ะ ใส่ลงไปครับ น้ำใส่แล้วก็เอาผ้าขาวคลุมไว้ครับ แค่นี้ครับน้ำแค่นี้ แล้วก็เจาะ ขวดน้ำอันไหนก็ได้ครับนี่ผมลองทำดูก็เอาขวดนมเปรี้ยวขวดน้ำเปล่าแล้วก็ขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้สิบบาทเจาะใส่เข้าไป พอใส่เสร็จปุ๊บก็ประกบเลยครับ นี่ ประกบเสร็จก็ไม่มีอะไรครับวางนี่ นี่ครับ แห่งประเทศไทยคิดได้ครับต่างประเทศยังไม่คิดไม่ออก โอ้โหแค่นี้ครับโคตรเย็น ขอบอกว่าโคตรเย็นจริง แรงไหมลมเดี๋ยวเดี๋ยวทัศสาธิต เอาใส่โฟมแล้วกันนะ แรงไม่แรงเดี๋ยวดูครับ แรงครับนี่หนานะโฟมใหญ่ยังปิ้วอ่ะ โอ้โหเย็น ง่ายๆครับ แค่นี้ก็เย็นแล้วกล่องโฟมนี่ผมซื้อมา เท่าไหร่ร้อยเดียวครับ ลงทุน ร้อยเดียวโอ้โห เย็นเจี๊ยบ ลองไปทำกันดูครับ เย็นจริง เยี่ยมไปเลย ร้อยเดียว ได้พัดลมแอร์สุดยอด